ถึงแม้เราจะมีเงินไม่มาก แต่หากเราให้ด้วยใจเต็มใจ กุศลที่เกิดขึ้นจะมีค่ามากกว่าการให้จำนวนมากด้วยใจไม่เต็มใจ ความลับแห่งการให้ทาน ประตูสู่ความสุขแท้ที่คนส่วนมากไม่รู้ ทำไมคนที่ยากจนกลับมีความสุขมากกว่าคนรวย ทำไมผู้ที่ให้มากกลับได้รับมากกว่าผู้ที่เก็บงำ และทำไมการให้เพียงรอยยิ้มเดียวกลับสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคนทั้งคนได้ วันนี้เราจะเปิดเผยความลับแห่งการให้ทานที่คนส่วนมากยังไม่รู้ ความลับที่จะพาคุณเข้าสู่ประตูแห่งความสุขแท้จริง ยินดีต้อนรับสู่ธรรมะกลางใจ อยู่กับใจอย่างเข้าใจเพื่อไปสู่ใจที่สงบ ร่วมกัน เมื่อพูดถึงคำว่าการให้ทาน หลายคนอาจนึกถึงการใส่เงินในกล่องบริจาค หรือการใส่บาตรและสิ่งของต่างๆให้กับพระสงฆ์ แต่ลองคิดดูว่าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกมีความสุขมากที่สุดจากการให้ บางทีอาจเป็นเวลาที่ให้รอยยิ้มแก่คนแปลกหน้า หรือแบ่งอาหารให้เพื่อนร่วมงาน ความจริงแล้ว การให้ทานมีความหมายที่กว้างไกลกว่านั้นมาก และเป็นหนทางสำคัญที่จะนำเราไปสู่ความสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า รู้หรือไม่ ความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการให้ทาน การให้ทานไม่ได้หมายถึงเพียงการให้สิ่งของเท่านั้น แต่เป็นการเสียสละสิ่งที่เรามีด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์เพื่อประโยชน์ของผู้อื่น นี่คือความลับข้อแรกที่คนส่วนมากไม่รู้ การให้ทานไม่ได้วัดจากขนาดของสิ่งที่ให้ แต่วัดจากขนาดของใจที่ให้ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ทานังเทติปุญญังปสวติ แปลว่า ผู้ให้ทานย่อมได้บุญ และทานปารมิตาเป็นบารมีประการแรกในบารมีสิบ เพราะเป็นฐานรากสำคัญของการปฏิบัติธรรม เมื่อเราให้ทาน เราไม่เพียงแต่ช่วยเหลือผู้อื่น แต่เรายังฝึกฝนจิตใจของเราเองให้เบิกบาน ไม่เห็นแก่ตัว และปล่อยวางความยึดติด ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของความทุกข์ในชีวิต สาม ความลับของการให้ทานที่คนส่วนมากไม่รู้ ความลับข้อที่หนึ่ง อามิสทาน การให้ที่เห็นได้ชัด อามิสทานคือการให้สิ่งของที่จับต้องได้ ไม่ว่าจะเป็น อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค หรือเงินทอง การให้อามิสทานช่วยบรรเทาความเดือดร้อนทางกายของผู้อื่น และสร้างกุศลกรรมให้กับผู้ให้ สิ่งสำคัญคือไม่ใช่ปริมาณที่มากน้อย แต่เป็นจิตใจที่ให้ มีเรื่องเล่าหนึ่งที่น่าประทับใจ เป็นเรื่องของคุณยายวัย เจ็ดสิบ ปี ที่ขายผลไม้ริมทาง แม้รายได้วันละไม่กี่ร้อย แต่ทุกเย็นท่านจะเก็บผลไม้ที่ขายไม่หมด มาแจกให้กับเด็กๆในซอย ไม่เพียงเด็กๆได้กินผลไม้ฟรี แต่ท่านยังสอนให้เด็กๆรู้จักแบ่งปันกันด้วย หลายปีต่อมาเมื่อคุณยายป่วยหนัก เด็กๆที่โตเป็นหนุ่มสาวแล้ว ต่างช่วยกันดูแลท่าน ทั้งหาหมอ ซื้อยา และผลัดกันเฝ้าไข้ นี่คือผลของการให้ด้วยใจจริงใจ เรื่องนี้เหมือนกับเรื่องของนางสุชาดาในสมัยพุทธกาล หญิงยากจนที่มีแต่ข้าวต้มใส่ในชามดิน เมื่อเห็นพระพุทธเจ้าที่ทรงผอมแห้งจากการทรงบำเพ็ญเพียร นางจึงนำข้าวต้มถวายด้วยใจบริสุทธิ์ แม้จะเป็นอาหารเรียบง่าย แต่เพราะนางให้ด้วยใจเต็มเปี่ยมด้วยศรัทธา กุศลกรรมที่เกิดขึ้นจึงยิ่งใหญ่ และทำให้พระพุทธเจ้าทรงมีพละกำลังเพียงพอที่จะบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ แม้เพียงเหรียญเดียว กุศลที่เกิดขึ้นอาจมากกว่าการให้เงินจำนวนมากด้วยใจที่ไม่เต็มใจ ความลับข้อที่สอง อภัยทาน การให้ที่มองไม่เห็น อภัยทานคือการให้ความรู้สึกปลอดภัย ไม่กลัวแก่สัตว์โลก การปล่อยสัตว์ การไม่ทำร้ายสิ่งมีชีวิต การปกป้องผู้อื่นจากอันตราย หรือแม้แต่การให้กำลังใจแก่ผู้ที่กำลังท้อแท้ ล้วนเป็นอภัยทานทั้งสิ้น ในยุคสมัยนี้ การให้อภัยทานอาจหมายถึงการไม่แพร่ข่าวปลอม การไม่สร้างความขัดแย้ง หรือแม้แต่การขับรถอย่างระมัดระวัง เพื่อไม่ให้ผู้อื่นเกิดอันตราย คุณเคยให้อภัยทานในชีวิตประจำวันแบบไหนบ้าง อาจเป็นการไม่ใช้แตรรถดังๆตอนกลางคืน หรือการพูดจาไม่ทำร้ายจิตใจผู้อื่น สิ่งเล็กๆเหล่านี้ล้วนเป็นการให้ความไม่กลัวและความสบายใจแก่ผู้อื่น ความลับข้อที่สาม ธรรมทาน การให้ที่ล้ำค่าที่สุด ธรรมทานคือการแบ่งปันความรู้ธรรมะ การสอนสิ่งที่ดีงาม การให้คำแนะนำที่ถูกต้อง หรือการเป็นแบบอย่างที่ดีให้ผู้อื่นได้เห็น พระพุทธเจ้าตรัสว่า สัพพทานัง ธรรมทานังชินาติ แปลว่า ธรรมทานย่อมเอาชนะทานทั้งปวง หรือก็คือ ธรรมทานเป็นทานที่ประเสริฐที่สุด เพราะธรรมะสามารถช่วยให้ผู้อื่นหลุดพ้นจากความทุกข์ได้อย่างถาวร การให้ธรรมทานไม่จำเป็นต้องเป็นพระสงฆ์หรือครูบาอาจารย์เท่านั้น เราทุกคนสามารถให้ธรรมทานได้ เช่น การพูดคำดีๆ การให้กำลังใจด้วยหลักธรรม การแนะนำหนังสือธรรมะที่ดี หรือการแชร์เนื้อหาธรรมะที่มีประโยชน์ มีกรณีหนึ่งที่น่าสนใจ มีคนหนึ่งแชร์คลิปธรรมะสั้นๆ เรื่องการอดทนใน เฟซบุ๊ก ปรากฏว่ามีเพื่อนที่กำลังหย่าร้างและเครียดมาก ได้อ่านทำให้เขาสามารถผ่านพ้นช่วงเวลายากลำบากนั้นไปได้ และกลับมาเล่าให้ฟังว่าคำสอนสั้นๆนั้นช่วยชีวิตเขาไว้ได้
นี่คือพลังของธรรมทานที่แท้จริง เรื่องนี้ทำให้นึกถึงเรื่องของพระอานนท์ที่ทรงถามพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ การให้ธรรมทานมีผลมากกว่าการให้อามิสทานจริงหรือ พระพุทธเจ้าทรงตอบว่า อานนท์ หากมีคนหนึ่งให้อาหารแก่ชาวโลกทั้งหมด ยังไม่เท่ากับการที่เราแสดงธรรมเพียงบทเดียวให้ผู้หนึ่งฟัง แล้วผู้นั้นเข้าใจและปฏิบัติตาม เพราะธรรมะจะนำเขาไปสู่การหลุดพ้นจากทุกข์ได้อย่างถาวร
ทำไมการให้ถึงทำให้มีความสุข ผลในปัจจุบัน การให้ทานทำให้จิตใจเบิกบาน สดชื่น มีความสุข เพราะเราได้ทำประโยชน์แก่ผู้อื่น ความสุขที่เกิดจากการให้นี้ เป็นความสุขที่บริสุทธิ์ ไม่มีโทษ ไม่เหมือนความสุขจากการบริโภคที่อาจมีผลเสียตามมา คุณเคยสังเกตไหมว่า เวลาที่เราให้อะไรกับใครแล้ว เรารู้สึกอย่างไร ส่วนใหญ่เรามักจะรู้สึกดี รู้สึกอบอุ่น นี่คือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่า Helper's High ความสุขจากการช่วยเหลือผู้อื่น นอกจากนี้การให้ทานยังสร้างเครือข่ายความดี ทำให้เราได้รับความเคารพนับถือจากผู้อื่น และมีโอกาสได้รับความช่วยเหลือเมื่อเราต้องการ ตามกฎแห่งกรรมที่ว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ผลในอนาคต การให้ทานสะสมเป็นกุศลกรรม ซึ่งจะให้ผลในอนาคตหรือชาติต่อไป ตามหลักกรรมที่ว่า การกระทำดีจะนำมาซึ่งผลดี ทำให้เราได้พบกับสิ่งดีๆในชีวิต มีคนดีๆเข้ามาช่วยเหลือ และมีโอกาสในการพัฒนาจิตใจต่อไป สำหรับผู้ที่ให้ทานด้วยศรัทธาและปัญญา อาจได้รับผลบุญที่ดีในปัจจุบันและอนาคต หรือหากมีการปฏิบัติธรรมครบถ้วน อาจใช้กุศลกรรมจากการให้ทาน เป็นปัจจัยสนับสนุนการพัฒนาจิตใจ ไปสู่เป้าหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนาได้ ความลับสำคัญ จิตใจแบบไหนที่ให้ทานแล้วได้ผลจริง หนึ่ง ความเต็มใจ การให้ทานต้องเกิดจากความเต็มใจ ไม่ใช่การถูกบังคับ หรือให้เพื่อหน้าตา พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า จิตตปสาเทนะทานังเทติ แปลว่า ให้ทานด้วยใจผ่องใส การให้ด้วยใจที่ไม่มีความเต็มใจ นอกจากจะทำให้ไม่ได้กุศลแล้ว ยังอาจสร้างความขัดแย้งในใจตัวเอง ถึงแม้เราจะมีเงินไม่มาก แต่หากเราให้ด้วยความเต็มใจ กุศลที่เกิดขึ้นจะมีค่ามากกว่า การให้จำนวนมากด้วยใจที่ไม่มีความเต็มใจ
สอง ไม่หวังผลตอบแทน การให้ทานที่แท้จริงไม่ควรหวังผลตอบแทน ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียง เกียรติยศ หรือแม้แต่การขอบคุณจากผู้รับ เมื่อเราให้โดยไม่หวังผลตอบแทน จิตใจจะบริสุทธิ์ และกุศลกรรมจะแท้จริง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า การให้ทานด้วยใจบริสุทธิ์จะนำมาซึ่งผลบุญที่ยิ่งใหญ่ หากเราให้แล้วหวังผลตอบแทน นั่นไม่ใช่การให้ทาน แต่เป็นการแลกเปลี่ยนหรือการลงทุน ซึ่งไม่ใช่ธรรมชาติของการให้ทานที่แท้จริง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า อนิสิโตกาเมทานังเทติ แปลว่า ให้ทานโดยไม่ยึดติดในกาม หมายถึงไม่หวังผลตอบแทนทางโลก การให้ทานที่บริสุทธิ์ เปรียบเหมือนการหยดน้ำลงในมหาสมุทร น้ำหยดนั้นจะไม่หายไปไหน แต่จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของมหาสมุทรอันใหญ่ใจ สาม ความเมตตาและความเข้าใจ จิตเมตตาเป็นพื้นฐานสำคัญของการให้ทาน เราให้เพราะเห็นความทุกข์ของผู้อื่น และต้องการช่วยเหลือ ไม่ใช่เพื่อแสดงความเหนือกว่า หรือเพื่อให้ผู้อื่นเป็นหนี้บุญคุณ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า เมตตายาจิตเตนะทานังเทติ แปลว่า ให้ทานด้วยจิตเมตตา การมีความเข้าใจในหลักกรรม และการเวียนว่ายตายเกิด จะทำให้เราเห็นว่า การให้ทานไม่ใช่การสูญเสีย แต่เป็นการลงทุนในอนาคตที่ดีของเราเอง สี่ การไม่เลือกปฏิบัติ การให้ทานไม่ควรมีการเลือกปฏิบัติ ไม่ว่าผู้รับจะเป็นใคร มีฐานะอย่างไร หรือนับถือศาสนาใด หากเขาต้องการความช่วยเหลือจริง เราควรให้ด้วยใจเท่าเทียมกัน พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า สัพพสัตตานังอุปการายาทานังเทติ แปลว่า ให้ทานเพื่อประโยชน์ของสัตว์ทั้งปวง การให้ทานแบบเลือกปฏิบัติอาจสร้างความแบ่งแยกและไม่สอดคล้องกับหลักธรรมที่สอนให้เรามีเมตตาต่อสัตว์โลกทั้งปวง ไม่มีเงิน ไม่มีเวลา ยังไงก็ให้ทานได้ วิธีง่ายๆที่ใครทำได้ การให้ทานไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่โต เราสามารถเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆในชีวิตประจำวัน เช่น การแบ่งอาหารให้เพื่อนร่วมงาน การให้ที่นั่งแก่ผู้สูงอายุในรถเมล์ การช่วยเหลือเพื่อนบ้านยามจำเป็น หรือแม้แต่การยิ้มกับคนที่เราเจอในแต่ละวัน ลองนึกดูว่า วันนี้คุณได้ให้ทานอะไรกับใครไปแล้วบ้าง หรือยังไม่ได้ให้เลย ไม่เป็นไร ยังมีเวลาให้เรา เริ่มจากการยิ้มให้กับคนต่อไป หรือพูดคำดีๆกับคนในครอบครัว
สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นการให้ทาน และหากเราทำอย่างสม่ำเสมอด้วยจิตใจที่ถูกต้อง จะช่วยพัฒนาจิตใจของเราให้เป็นคนที่มีเมตตา มีน้ำใจ และมีความสุขในชีวิต การให้ทานเป็นเหมือนการเพาะปลูกเมล็ดพันธุ์ความดีในใจของเรา เมื่อเวลาผ่านไป เมล็ดพันธุ์เหล่านี้จะงอกเงยและออกผลเป็นความสุข ความเจริญ และในท้ายที่สุดคือการหลุดพ้นจากทุกข์ การให้ทานไม่ใช่เพียงการช่วยเหลือผู้อื่น แต่เป็นการช่วยเหลือตัวเราเอง เป็นการฝึกฝนจิตใจให้ปล่อยวางความเห็นแก่ตัว และเป็นก้าวแรกสู่การพัฒนาจิตใจให้บรรลุถึงความสุขที่แท้จริง ดังนั้นการให้ทานจึงเป็นประตูสู่สวรรค์ที่เปิดไว้สำหรับทุกคน ไม่ว่าเราจะมีฐานะอย่างไร มีอะไรมากน้อยเพียงใด หากเรามีใจที่ต้องการให้ เราก็สามารถเดินทางสู่ความสุขที่แท้จริงได้ การให้ทานเป็นการลงทุนที่ไม่มีความเสี่ยง ไม่มีการขาดทุน และให้ผลตอบแทนที่ยั่งยืน ทั้งในชีวิตนี้และชาติหน้า วันนี้คุณพร้อมจะเริ่มต้นการให้ทานหรือยัง ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งใหญ่โต เริ่มจากรอยยิ้มที่แท้จริง คำพูดดีๆ หรือการแบ่งปันสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เรามี และคุณจะได้สัมผัสความสุขที่เกิดจากการให้อย่างแท้จริง การให้ทานเริ่มต้นได้ตั้งแต่วินาทีนี้ ด้วยใจที่พร้อมให้ และรอยยิ้มที่ไม่มีเงื่อนไข หากเนื้อหาวันนี้ช่วยเปิดความลับแห่งการให้ให้คุณได้รู้ ช่วยแชร์ให้เพื่อนๆได้รับรู้ด้วย เพราะการแบ่งปันธรรมะก็คือธรรมทานที่ประเสริฐที่สุด จำไว้เสมอ ททาติ วัฏติ ลภติ มิตานิ แปลว่า ผู้ให้ย่อมเจริญ ย่อมได้มิตร และให้แล้วจะได้ ได้แล้วให้อีก วงจรแห่งความสุขที่ไม่มีวันสิ้นสุด เพราะในโลกใบนี้ สิ่งเดียวที่เราให้แล้วไม่มีวันหมด คือความรัก ความเมตตา และใจที่ต้องการแบ่งปัน ทายโยโก ณทลิโทโหติ แปลว่า ผู้ให้ไม่เคยยากจน นี่คือธรรมชาติแท้จริงของการให้ทาน ที่จะทำให้เราค้นพบว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมี แต่อยู่ที่การให้